Three,
ไม่เอาไม่เอา
two,
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
one.
ขาก็จะสั่นไปด้วย แม่ ว้า
เอาสู้มันสิ
เดี๋ยวเลยทีเผลอ อันตรายอันตราย ขาสั่น
มันเต้นมันเต้น
เดี๋ยวพี่เขาก็จะเป็นโรคเอวเคล็ดเดี๋ยวนี้
ไดโนเสาร์เต้นได้
ไม่เอา
วันนี้มัน
อันนี้คือซิทาโคซอรัส อันเนี้ยประเทศไทยเราก็พบนะครับ
วันนี้มาที่ไหน
อันเนี้ยมาที่ The Amazing Dinosaur at เขาค้อครับ และนี่คือตัวโปรดผมคาโนซอรัส คาโน ซอรัสที่จริงมันมีซอรัสด้วย เขาวงกต
ไปเลย
ระวัง อันตรายระวังกระจกแตก
อ่าไป
ห้ามวิ่งห้ามใช้ของแข็งเคาะห้ามทุบกระจก
ไป จะหาทางออกได้ไหม
รู้แล้ว
รอบที่แล้วเราหาทางออกได้ไหม ไหนอะ
เข้าทางตัน
ไปไหนอะ ลูกอยู่ไหนวะ
เนี่ย
แล้วขายไหนน่ะ
ตันอีกแล้ว
หาไม่เจอเหรอ โอ้โห
โอ้
ต้องฝั่งนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาไปดูสิ
ตันป่ะเดี๋ยว
พี่สัวไป
ทางนี้
แล้วไปแล้ว
ไปตามรองเท้าน่ะ
ทางนี้
ไปตามรองเท้าทีเล็กนี่มานี่ ไปกับรองเท้าทีเล็กไปกับทีเล็กกันมามามา
มาที่ศูนย์กลางได้แล้ว
ไปหาเลยไป
อุ้ย
แม่มาได้ศูนย์กลางแล้ว
ไหนอะ อุ้ยอยู่นี่ เย้โอ้โหตัวอะไรอะ เราเข้ามาถึงใจกลางเขาวงกตแล้วนะทุกคน ถึงหรือยังคะเจ้าขาถึงหรือยัง
เนี่ยครับอันนี้เป็นนกนกกินเนื้อซึ่งมันจะร้องเนี่ย
เสียงดังไป หายไปไหนแล้วสัว
หัวกลับมาก่อนหัว
แม่ช่วยปะ
โอ้ยเพราะมันกระโดดกันคอ หมาป่าเดียวดายกระโดดงับคอ หมาป่าเดียวดายกระโดดงับคอ เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
จับได้ค่ะ จับได้
แล้ว
จะขากอดได้ กอดได้ โอ้ยตัวดูน้อง โอ้ยโอ้ย
เชิญน้องๆหนูๆมาร่วมถ่ายรูปกับพี่ๆ มาสคอต
ไปแล้ว
และนักแสดงทุกท่านได้เลยค่ะ
ไปเลย เสร็จแล้ว
ดูพวก
พี่สัวรองเท้าไปให้น้องหน่อย นนไปถ่ายตรงกลางด้วยค่ะ เห็นไหมพี่สัวไปถ่ายกับพี่ไหม ไม่ถ่ายหรอ
อยากอ่านกับเรา
ไปเต้นกับพี่ไป เต้น เต้นอยู่กับพวกพี่เลยไป เต้นกับพวกพี่ไป ไปเลย เดินไปเลยนะเพลงหนูมาแล้ว แต่พาไง
ไปกับเราเราเพื่อ
เอาไปดิ
ถ่ายกับเราบูบูหน่อย
เออ พ่อไปถ่ายลาบูบูให้เขาหน่อย ไปไปถ่ายกับลาบูบูกับพี่สัวไปเดินตาม โอ้ยเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ เดี๋ยวคนก็ถ่ายหมดเขาอยู่ตั้งนาน อาจจะขาเต้นเลย ก็ไปสิ สัวบให้
โย เดี๋ยวมาก
นะ
ไอ้ยะไอ้ยะ มีกล้องด้วย เสาขัน เมื่อกี้เสียงไก่ขันแล้วเสียงในในเสาก็อ้าปากพอดีมันก็เลยอ้าอ้าอ้า ไดโนเสาร์ แค่ไดโนเสาร์ขัน มันเป็นโรคขาสั่น
เต้นอ่ะลองไปเต้นดูสิ
มันเป็นโรคขาสั่นครับพี่
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไดโนเสาร์บอกว่าผมเป็นโรคขาสั่นถ้าใครจับตัวผมขาก็จะสั่นไปด้วย แม่ ว้า
เอาสู้มันสิ
เดี๋ยวเลยทีเผลอ อันตรายอันตราย ขาสั่น
มันเต้นมันเต้น
เดี๋ยวพี่เขาก็จะเป็นโรคเอวเคสเดี๋ยวนี้
ไดโนเสาร์มันเต้นได้ ไป
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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  ฉันมาด่า ฉัน
ไปดิ ไป
มาดิ
เป็นก็อดซิลล่าดิ เจ้าขา ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า
ระวังโดนงับหัว ไปไปให้พี่เขางับหัวหน่อยพี่เขากัดไม่เจ็บไป ไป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  ไปเดี๋ยว ไป
เสือต้องพาน้องไปดิ
Get the fuck out of here.
ไม่ดูแล้ว
เบสมาแม่ เบสมา
กระโดดกันคอกระโดดกันคอโอ้โห มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม กูได้กินกองพวกกระจายเกี่ยวกระโดดกันคอกระโดดกันคอกระโดดกันคอนี่นะผมอยู่ที่
อ้วน
Amazing Dinosaur at เขาค้อและตอนนี้เรากำลังเข้าถ้ำเรืองแสง
ไปกันเลย
เพชรประกบมา
โอ้โห ไดโนเสาร์สวยมากไดโนเสาร์เรืองแสง ถึงทางออกแล้วไปกัน ว้าว อันนี้คือ จักรวาลเหรอเนี่ย
ใช่ครับจักรวาล
โอ้สวยมากเลย feel เหมือนเรากำลังเดินแบบ อยู่บนอวกาศ สวยมาก
บูกาบูกา
ว้าว Amazing Dinosaur เขาค้อค่ะ ครั้งที่สองประทับใจมากเหมือนเดิม